พูดเก่งกับพูดมากเนี่ยไม่เหมือนกัน เอาจริงอะอยากอยากร้องร้องเพลงกับพี่เขาด้วย อยากแบบ อยาก สวัสดีครับ ELLEMEN Thailand ผม เน็กซ์ BUS นะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับ ELLEMENTalk ครับผม ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งของ ELLEMEN Thailand ด้วยนะครับ ครับผมชื่อของผมเนี่ยนะฮะมาจากแม่ตั้งให้ครับ เอาเอาจริงก็ชื่อถ้าเกิดเป็นชื่อ Next ณัฐกิจแช่มดาราที่ไม่ใช่แบบ Next Bus เนี่ยก็ชื่อของผมอะ Next จะเป็นตัวนอนหนูใช่ไหมมาจากชื่อของคุณพ่อครับพ่อชื่อว่านะพี่สาวชื่อว่าเนยพี่ชายชื่อว่าไนท์แล้วทีเนี้ยก็เลยแบบอยากให้ทางบ้านเป็นแบบตัวนอนหนูกันหมดก็เลยเป็นเนยไนท์ Next ครับผม ได้มา ห้าหกเจ็ดแปด อืมอืมอืมตึ๊ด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 ซาวมาเอง ตึ๊ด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  หนึ่งปีที่ได้ทำเริ่มเริ่มแบบเริ่มทำงานกับเพื่อนๆแล้วก็กับหลายๆคนอ่ะกับคนทำงานแล้วกันครับผมมันทำให้เหมือนกับว่าเรามีประสบการณ์ใหม่ๆเยอะมากสมมุติกับวงก็เป็นการอยู่ร่วมกับเพื่อนการทำงานกับในในวงการหรือพี่ๆคนทำงานแบบหลายๆคนเนี่ยก็ทำให้เหมือนกับว่าชีวิตที่มันที่มันต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นที่ไม่ใช่แค่การไปเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็ได้เริ่มเรียนรู้เลยแล้วก็หนึ่งปีที่ผ่านมามันสอนอะไรแบบเยอะมากๆเวลาที่ผมใช้ในแต่ละวันนะครับไม่สามารถใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายได้เหมือนแต่ก่อนคือแต่ก่อนเวลาเราจะเล่นเกมเราจะดู YouTube ทุกวันนี้ เวลาจะทำอะไรแบบนั้นคือเวลาที่จะทำเรื่องแบบนั้นนะมันมีน้อยมากและเวลาเราทำทีแต่ละทีเราก็จะเริ่มคิดว่าแบบเราควรเอาเวลาอันเนี้ยไปทำอย่างอื่นที่มันเป็นประโยชน์กับการเป็นศิลปินของเราก็คือแบบเหมือนกับว่าเราพยายามใช้เวลาทุกนาทีอ่ะให้มันคุ้มค่ามากที่สุดเพราะว่าเอาจริงตอนเนี้ยในวัยสิบเก้าเนี่ยผมมีอะไรที่อยากทำเยอะมากพอก้าวเข้ามาเป็นศิลปินผมแบบมีเรื่องที่อยากทำเยอะมากแล้วรู้สึกว่าแบบเสียดายมากที่แบบเราไม่รู้ตัวที่จะเรียนรู้มันให้ไวกว่านี้ครับผมเพราะงั้นตอนเนี้ยก่อนที่จะยุ่งหรืออะไรไปมากกว่านี้ตอนนี้ที่ยังพอมีเวลาก็เลยอยากจะเรียนรู้ทุกอย่างที่อยากเรียนให้ได้มากที่สุด โมเมนต์ที่ประทับใจบัสมากที่สุดก็คือเวลาที่พวกเราบัสเนี่ยตั้งเป้าหมายอะไรไว้สักอย่างหนึ่งกระบวนการการทำงานระหว่างต่างๆเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้นน่ะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนแบบมันเหมือนกับว่าทุกคนมองเป้าหมายเดียวกันมีสิ่งสิ่งเดียวกันที่มองอยู่แล้วแบบทุกคนพยายามช่วยกันพาไปด้วยกันไปจนถึงเป้าหมายนั้นได้แล้วมันก็รู้สึกว่ามันเป็น energy ที่ดีเป็นแบบ energy ที่ positive แล้วก็รู้สึกประทับใจเวลาเราทำแบบแบบสิ่งนั้นร่วมกันครับ ถ้าเกิดตรงที่สุดก็น่าจะเป็นเพลงเดบิวต์เนี่ยแหละครับ Because of You I Shine ก็แบบว่าพวกคุณเพราะว่าแฟนคลับหรือใครก็ตามทุกๆคนเลยทำให้พวกผมแบบเปล่งประกายขึ้นมา ให้เลือกคนเดียวเลือกพี่มาร์คแล้วกันครับผมเพราะว่าสำหรับผมผมมองว่าพี่มาร์คเขามีแบบเรื่องของเทคนิคก็เลยเลือกพี่มาร์ค ให้พี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ดเวลาเต้นแล้วจะดูแบบเหมือนเขาก็จะปรับมองในกระจกปรับไปเรื่อยๆแล้วมองหามุมที่เท่หา accent หาจังหวะที่แบบมันเท่มาลงตัวที่สุดสำหรับเขาแล้วผมก็มองว่าตัวเองออกมาจะ express feeling ถ้าเต้นออกมายังไงให้ตัวเองออกมาดูดีที่สุด แรปผมชอบแรปของจังครับผม ด้วยความที่เนื้อเสียงโทนของจังแล้วที่มันมีความ ต่ำหน่อยแล้วก็จะมีความเท่ๆแล้วก็ชอบชอบเนื้อแรปที่จังเขียนด้วย พูดเก่งกับพูดมากเนี่ยไม่เหมือนกันพูดมากเนี่ยไทยแต่ถ้าเกิดพูดเก่งอ่ะความความเก่งความฉลาด พี่ขุนพี่ฮาร์ด next <laughs> ครับ กินเก่งนี่ให้คนนี้เลยให้พีมครับผม ให้พี่มาร์คแล้วกันครับผมทุกทุกคนก็จะเห็นแบบในในในโซเชียลหรือหรืออะไรพวกนี้ก็จะแซวพี่มาร์คแบบพี่มาร์คง่วงพี่มาร์คหาอะไรงั้นก็ พี่มาร์คหลับเก่งครับผม พี่จินครับผมที่จะแบบจะเหมือนกับไปเล่นไปอ้อนกับคนอื่นแบบเยอะที่สุดเอ่อจริงผมก็ชอบอ้อนพี่จินนะชอบเข้าไปกอดชอบเข้าแบบไปไปบีบแก้มไปหอมอะไรเงี้ยแล้วก็เอเอจะชอบเข้าไปแบบว่าไปไปวอลแวร์ด้วยนิดนึง <laughs> ไปแบบว่าเอ้ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ พีมไทยคอปเปอร์ครับผมสามคนนี้ก็จะแบบว่าจะจะยิ้มจะหัวเราะอะไรกันตลอดครับ คนที่เป็น inspiration ของผมก็คือพี่เจฟซาเตอร์ครับผมชอบมาก <laughs> พูดแล้วเขิน อันนี้อันนี้พูดได้ไหมว่าคือตอนแรกที่รู้จักพี่เจฟเนี่ยยังจำชื่อไม่ได้ไงแล้วช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่แบบกระแสใน TikTok อ่ะ Sturdy อ่ะผมก็เลยแบบไปเรียกเขาว่าเจฟ Sturdy <laughs> อันนั้นคือนะตอนแรกเลยนะแล้วก็พอมาฟังเพลงเขาเรื่อยๆเริ่มอยู่ในรายการอะไรอย่างนี้เรื่อยๆก็เริ่มชื่นชอบผลงานเขาเริ่มชอบในตัวพี่เขาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ชอบทัศนคติชอบอ่าฝีมือชอบแบบความเป็นผู้ใหญ่ของเขามันทำให้เรา เหมือนกับว่าพอเห็นเขาแล้วอ่ะช่วงเวลาที่เราแบบเริ่มเริ่มเริ่มท้อหรือว่าแบบซึมซึมอะไรเงี้ยแล้วผมก็จะผมก็จะดูพี่เจฟแล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าแบบเออพี่เขายังทำได้เราก็ต้องทำได้ดีวะอะไรอย่างงี้ครับ จริงๆอยากอยากร้องร้องเพลงกับพี่เขาด้วยอยากแบบ อยาก เอาจริงอะถ้าได้ถ้าได้คือก่อนหน้านี้ก็คือแบบเหมือนกับร่วมงานกับพี่เขาแล้วในงาน Oppo แต่แต่ว่าแบบเราไปร่วมงานอีเวนต์แบบเจอกันแบบถ่ายรูปถ่าย TikTok กันเฉยๆแต่ว่าถ้าเกิดเอาจริงๆอะอยากให้พี่เขาแบบเราร่วมทำเพลงด้วยกันแล้วก็ทุกวันนี้ก็แบบพยายามอยากจะร้องเพลงให้เก่งขึ้นเพื่อที่จะได้วันหนึ่งมีโอกาสจะได้แบบไปร้องเพลงคู่กับพี่เขา รู้สึกแค่ว่าเรามาอยู่ตรงนี้เรามีหน้าที่ทำให้แบบคนหลายๆคนเขามีความสุขใช่ไหมฮะทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้ให้คนเหล่านั้นอ่ะมีความสุขมากที่สุดได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบ inspiration ของใครบางคนหรือว่าแบบผลงานของเราจากแบบการร้องการเต้นหรือแม้แต่แบบตัวตนของเราเองจริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่านั่นก็เป็นการเป็นศิลปินที่ดี วันนี้ได้มาถ่ายงานกับ ELLEMEN Thailand แล้วก็อ่าคอลเลกชันของ Celine ด้วยรู้สึกว่าแบบดีใจมากแล้วก็แบบต้องแบบขอบคุณพี่ๆมากครับผมที่แบบว่าให้โอกาสผมได้มาแบบ ร่วมถ่ายงานด้วยในครั้งนี้ก็รู้สึกรู้สึกว่ามันมันก็มี mood ที่ต่างกันอยู่เพราะว่าตอนนั้นเราก็ถ่ายกันสิบสองคนเนาะแล้วมันก็จะมีการถ่ายคู่กับเพื่อนด้วยแต่แต่ว่าพอมาถ่ายคนเดียวครั้งนี้รู้สึกว่าเรามีเราเรากล้าหรือมี freedom มากขึ้นที่ในการในการโพสแต่ละท่าหรือว่าก็เริ่มรู้มุมของตัวเองอะไรมากขึ้นอีกอย่างหนึ่ง inner ในการถ่ายแต่ละครั้งก็เปลี่ยนไปด้วยก็ถ่ายถ่ายด้วย inner แบบชุดยีนส์อันนี้มาถ่ายของ Celine ก็จะถ่ายด้วย inner ของแบบ Celine ครับผม ดีใจขอบคุณมากครับถ้าเกิดมีโอกาสครั้งหน้าเนี่ยก็อยากจะร่วมงานกันอีกนะครับผมขอฝากทุกคนติดตามผลงานครั้งนี้ด้วยนะครับมารับชมความหล่อจึ้งของผมกันขอบคุณครับ